อะแฮ่ม นี่พวก ฉันมีสุภาษิต แต่ฉันไม่รู้ว่าควรพูดดีไหม
เวรเอ้ย นายต้องการทำอะไร นั่งลง หรือจะให้ฉันยิง ไอ้เด็กนั่นเสียสติไปแล้วหรอ เขากำลังรนหาที่ตาย
ในสถานการณ์อย่างนี้ยังอยากอวดเก่งอีกหรอ
อาจารย์ชู รีบนั่งลง อย่าชะล่าใจอาจารย์ชู
ไม่มีใครบอกให้ฉันยืนขึ้น และฉันก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อตาย ส่วนใหญ่ ฉันอยากแสดงให้นายเห็นสิ่งนี้ การข่มจิตเป็นวิธีการที่ใช้ได้โดยปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้น การต่อสู้กับสกาเฟสเพิ่งได้ปลุกวิธีการนี้ เพราะฉะนั้นฉันจะใช้พวกนายเพื่อฝึกฝน
ว้าว อาจารย์ชู น่าทึ่งมาก
ชายคนนั้นเป็นใครกันนะ
ในชั่วพริบตาเดียว เขาสามารถ เธอมัวรออะไร รีบไปดูว่ามีคนได้รับบาดเจ็บกี่คน และปฐมพยาบาลพวกเขาซะ
ค่ะ
มากับฉัน ไปยังห้องนักบินกัน ที่นั่นมีโจรอยู่อีกคน
ผมจะเปิดให้นะ
ได้เลย แค่ผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ นายกล้าดียังไงถึงได้มาสู้กับฉัน จัดการเรียบร้อย มันคงจะไม่เป็นอะไรแล้ว
ไม่ ไม่นะ นักบินและผู้ช่วยนักบิน พวกเขาตายแล้ว พวกเราไม่มีใครขับเครื่องบินเป็น
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ